เป็นระยะเวลาร่วม สอง ปีที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ร่วมกับกรุงเทพมหานครเดินหน้าจัดระเบียบทางเท้าเพื่อคืนพื้นที่สัญจรสาธารณะให้กับประชาชน โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรุงเทพมหานครได้เตรียมจัดระเบียบเพิ่มเติมในหลายพื้นที่ เนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากประชาชนจำนวนมากว่าไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ได้รับความสะดวกในการสัญจร รวมถึงมีปัญหาด้านการจราจรติดขัดเป็นอย่างมาก อย่างบริเวณปากคลองตลาดที่มีผู้ค้าทำการค้าขายกีดขวางทางเท้าและผิวการจราจรตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน ส่งผลให้ประชาชนไม่สามารถใช้ทางเท้าสัญจรได้โดยสะดวก รวมทั้งเกิดปัญหาการจราจรบริเวณถนนโดยรอบเป็นอย่างมาก กรุงเทพมหานครจึงจำเป็นต้องขอความร่วมมือจากผู้ค้าให้ย้ายไปทำการค้าในตลาดยอดพิมานและตลาดส่งเสริมการเกษตรไทย ซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงและมีพื้นที่รองรับ โดยได้ประสานกับตลาดทั้งสองให้เก็บค่าเช่าแผงไม่สูงเกินกว่าอัตราที่เคยเก็บ และผู้ค้าต้องไม่ได้รับความเดือดร้อน เช่นเดียวกับผู้ค้าบริเวณใต้สะพานพระปกเกล้าและสะพานพระพุทธยอดฟ้าที่กรุงเทพมหานครไม่อนุญาตให้ทำการค้าบริเวณดังกล่าว เนื่องจากก่อให้เกิดปัญหาด้านการจราจรด้วยเช่นกัน โดยมีพื้นที่รองรับผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบณบริเวณตลาดท่าดินแดงและตลาดสายใต้ใหม่เซ็นเตอร์ รวมถึงย่านบางลำพูที่มีการตั้งแผงขายทั้งหมด ห้าร้อย ราย กว่าร้อยละห้าสิบ ขายอย่างผิดกฎหมาย ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนั้นอยู่ในจุดผ่อนผัน ด้านประชาชนที่ทราบว่าจะมีการดำเนินการจัดระเบียบทางเท้าเพิ่มเติมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่างให้การสนับสนุนภาครัฐ เนื่องจากการดำเนินการที่ผ่านมาทำให้พวกเขาสามารถใช้เส้นทางในการสัญจรได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้นรวมทั้งการจราจรจากเดิมที่เคยติดขัดก็มีสภาพคล่องมากยิ่งขึ้น
เดินสะดวกขึ้นครับแต่ว่าการจราจรผมว่ายังเหมือนไม่ต่างจากเดิมเพราะพื้นที่มันค่อนข้างแคบ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องเดินทางเท้าไปขึ้นรถเมล์หรือว่ากลับบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีขึ้นนะครับ แล้วก็ร้านค้าก็เขาก็ย้ายไปไม่ได้ปิดไปไหน ผมเน้นไปเรื่องฟุตบาทมากกว่า เรื่องการจราจร มันก็ยังคล้ายๆเดิม ครับ
ก็ดีนะครับ โล่งดีเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด จากเดิมมันทำให้ขยะอะไรอย่างเงี้ยเยอะครับ ก็ ดีนะครับจะได้ สะดวกสบายขึ้นครับผม
ก็รู้สึกว่าทำให้รถไม่ค่อยติดอะครับก็ดูโล่งขึ้นด้วยครับ
นอกจากนี้จุดที่กรุงเทพมหานครจะดำเนินการจัดระเบียบต่อไป คือบริเวณหน้าโรงแรมอินทรา ถนนราชปรารภ ถนนราชดำริ และถนนเพชรบุรี ทั้งนี้คาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการจัดระเบียบทุกจุดในช่วงต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การดำเนินการครั้งนี้นับเป็นอีกหนึ่งความหวังของประชาชนผู้ใช้เส้นทางในการสัญจร ที่จะได้รับความสะดวกสบายจากเส้นทางที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่แออัดทั้งยังปรับภูมิทัศน์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นอีกด้วย